สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ ไลน์อัพนัดเปิดฤดูกาลกับซานโชและวารานแรดฟอร์ดก็เจ็บนะฮะตอนนี้ฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกนะครับในฤดูกาลใหม่เนี่ยจ่อเข้ามาทุกวันแล้ว โดยนัดแรกปีศาจแดงจะปะทะกับลีดยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมนะครับซึ่งฤดูกาลนี้ นายใหญ่ของปีศาจแดงอย่างโซชาเนี่ยหมายมั่นปั้นมือจะประสบความสำเร็จด้วยการคว้าโทรฟี่แชมป์มาให้ได้ในเวทีพรีเมียร์ลีกหลังจากซีซั่นที่แล้วนะครับพวกเขาขยับเข้าใกล้มากยิ่งขึ้นด้วยการจบรองแชมป์พรีเมียร์ลีก ปีศาจแดงจัดการเสริมทัพด้วยผู้เล่นระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นซานโชและก็วาราน แม้รายหลังเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดตัวกับยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ แต่ก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าทัพปีศาจแดงเนี่ยดูน่ากลัวยิ่งขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับจากซีซั่นที่ผ่านมา แต่ไม่ได้มีแค่ข่าวดีไปเสียหมดนะครับสำหรับโซชานั้นเมื่อป็อกบา นักเตะคนสำคัญในทีมของเขาปฏิเสธในการต่อสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดออกไป ทั้งนี้การต่อสัญญาของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะหมดลงไปในซัมเมอร์หน้านี้ อีกทั้งยังมีเรื่องปวดหัวก่อนเปิดฤดูกาลนะครับเมื่อ มาคัส เรดฟอร์ดเนี่ยนักเตะตัวหลักของทีมอีกรายนะครับต้องพักยาวหลังการผ่าตัดหัวไหล่ และก็ไม่สามารถกลับมาลงสนามช่วยทีม อย่างน้อยนะครับจนถึงเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นการขาดหายไป ของหนึ่งนักเตะที่โซชานั้นเนี่ยไว้ใจมากที่สุด ในขณะที่มีการพูดกันว่าโซชานั้นอาจจะมีการเปลี่ยนระบบแผนการเล่น นะครับน่าจะใช้ในระบบ 4-3-3 นะครับ สำหรับซีซั่นใหม่ที่ถึงนี้ เนื่องจากพวกเขาไม่ได้นักเตะใหม่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาในซัมเมอร์นี้ จึงคาดกันว่าโซชาจะใช้ในระบบเดิมคือ 4-2-3-1 ไปก่อนนะครับ ส่วนซีซั่นใหม่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในอีก 2 สัปดาห์ แต่ปัญหาตำแหน่งผู้รักษาประตูยังไม่ตกผลึกนะครับ เมื่อโซชานั้นต้องปวดหัวอีกครั้งว่า สรุปใครคือเบอร์หนึ่งในตำแหน่งผู้รักษาประตู ระหว่างดีนเฮนเดอร์สันกับเดเคอา อย่างไรก็ตามนะครับ หากโซชายึดแนวทางของพวกเขา จากซีซั่นก่อนเนี่ยเราจะได้เห็นดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยจะออกสตาร์ทในเกมพรีเมียร์ลีกต่อไป ส่วนตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยยังเป็นอารอนวานวิสกาแม้พวกเขาตกเป็นข่าวกำลังตามจีบทริปเปียอยู่นะครับของตราหมีด้วยก็ตาม แต่ในขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับจะมีคู่หูใหม่อย่าง ราฟาเอล วารานนะครับจากเรอัลมาดริด ส่วนลุคชอครับก็มีความสุขกับฤดูกาลที่น่าประทับใจของเขา เมื่อฤดูกาลก่อนนี่คาดว่าจะสานต่อฟอร์มเก่งของเขาจากซีซั่นก่อนในตำแหน่งแบ็กซ้าย ส่วนมิดฟิลด์เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับปีศาจแดงยังไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับใหม่เข้ามา แฟนๆเรดเดวิลนะครับยังคงได้เห็นแม็กโทมิเน่แล้วก็เฟสเป็นมิดฟิลด์คู่กลางให้กับยูไนเต็ดต่อไป ถัดมาในตำแหน่งปีกขวาครับที่เป็นปัญหาของยูไนเต็ดมาอย่างยาวนานซะเหลือเกินนะครับคาดว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของซานโชนะครับที่จะลงประจำการ ซึ่งเขาเนี่ยทำผลงานได้อย่างระเบิดเถิดเทิงในเยอรมัน กับการเล่นให้กับเสือเหลืองบริเชียดอร์ทมุนด์นะฮะที่ผ่านมาโอ้โหโหดมากนะครับ เป็นที่เชื่อกันนะครับว่าการมาของซานโชนั้นเนี่ยจะทำให้ปัญหาที่เคยมีมาของปีศาจแดงนั้นเนี่ยหมดลงไป ต่อมาคืออีกหนึ่งมิดฟิลด์ตัวรุก น่าจะเป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับนักเตะที่ดีที่สุดของผีแดงเมื่อซีซั่นที่ผ่านมายิงไปทั้งหมด 28 ประตูกับ 17 แอสซิสต์รวมทุกรายการ แล้วก็เนื่องจากเรดฟอร์ดเองนะครับหมดสิทธิ์ที่ลงช่วยทีม บ็อกบา เมสันกรีนวูด อองโตนี่มาร์ชิยาน และก็แดนเจมเนี่ยจะต้องเบียดแย่งกันต่อไปในตำแหน่งปีกซ้าย ส่วนกรีนวูดนะครับในตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยเคยลงเล่นแล้วนะครับ แต่ด้วยผลงานที่ไม่ค่อยเข้าตาสักเท่าไหร่ ส่วนมักซิยานครับได้รับไฟเขียวจากโซชานั้นให้ย้ายทีมได้ในซัมเมอร์นี้ แล้วก็เจมเองไม่ได้มีผลงานอะไรให้โซชาได้ประทับใจ เพราะฉะนั้นนะครับคงหนีไม่พ้นป็อกบาสลับตำแหน่งปีกซ้าย ส่วนกองหน้าตัวเป้าครับคาวานี่รับบทสานต่อฟอร์มเทพต่อไปอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลครับ ต่อไปเรามาดู 11 รายชื่อของนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามในนัดเปิดฤดูกาลใหม่กับลีดยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ดินเฮนเดอร์สัน อารอนวานวิสกา วาราน แม็กควาย ลุคชอ เฟร็ด แม็กโทมิเน่ ซานโช บูโน่ เฟร์นันเดส ป็อกบา และคาวานี่นะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ 11 รายชื่อของปีศาจแดงนัดแรกครับ สำหรับข่าวต่อมาครับ วารานว่าที่คู่ขาคนใหม่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ ผู้ที่จะเข้ามาอุดรอยรั่วแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในที่สุดนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็สามารถตามหากองหลังคนใหม่ เพื่อที่จะเข้ามาเป็นคู่ขาของกัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์ในแนวรับเหมือนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ การได้ราเฟียวารานนะครับกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสมาจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งราย ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กให้เลือกใช้งานได้อีกหลายรายก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์นิเลิฟ เอริกเบยี่ รวมถึงอักเชลตุนซิเบ้ แต่ดูเหมือนว่าทั้ง 3 คนดังกล่าวนะครับจะไม่ค่อยได้รับความไว้วางใจจากโซชามากเท่าไหร่นัก เพราะมีจังหวะความผิดพลาดให้เห็นอยู่บ่อยครั้งที่ผ่านมานะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อนนะครับ วารานเกือบที่จะย้ายมาซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของตำนานกุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันในช่วงปี 2011 ที่ผ่านมาเพราะสามารถตกลงเรื่องรายละเอียดต่างๆ กับรองอดีตต้นสังกัดของกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส เมื่อตอนที่เพิ่งแจ้งเกิดในวงการลูกหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยว่ากันว่าค่าตัวของวารานตอนนั้นนะครับอยู่ที่ 3 ล้านปอนด์เท่านั้น แต่สุดท้ายนะครับรองเองกลับเปลี่ยนใจขายวารานให้กับเรอัลมาดริด ซึ่งยอมจ่ายค่าตัวสูงถึง 11 ล้านยูโรนะครับแล้วก็กลายเป็นตัวหลัก ในแนวรับของราชันชุดขาวโดยตลอดจนถึงช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดนะครับได้พยายามรั้งวารานเพื่อหวังที่จะจับต่อสัญญาฉบับใหม่แบบระยะยาวให้ได้ เพราะจะหมดสัญญาในช่วงกลางปีหน้าแล้วนั่นเอง ว่ากันว่าติดปัญหาเรื่องของค่าเหนื่อยครับเนื่องจากราชันชุดขาวไม่ยอมเพิ่มค่าแรง ให้จากที่เคยรับปีละ7ล้านยูโรซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยกว่าดาวิด อาลาบาดาวเตะคนใหม่ที่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกแบบฟรีๆได้รับสูงถึงปีละ12ล้านยูโรเลยทีเดียวทำให้กองหลังวัย7ปีนะครับตกเป็นข่าว ว่ารู้สึกไม่พอใจกับทีมต้นสังกัดที่ได้ปักหลักรับใช้มาถึง10ปีจึงขอย้ายออกจากทีมนะครับเพื่อหาความท้าทายครั้งใหม่ๆท้ายสุดครับก็ลงเอยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่า สิ่งหนึ่งที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับขาดหายไปนานพอสมควรเลยนั่นก็คือการมีนักเตะที่เคยผ่านการคว้าแชมป์แบบมาต่อเนื่องเพื่อที่จะนำประสบการณ์ตรงนี้มาช่วยทีมชุดปัจจุบันนั่นเอง หลังห่างเหินจากความสำเร็จมาถึง4ปีแล้วเนี่ยนับตั้งแต่ที่หนสุดท้ายนะครับที่ได้แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อปี 2017 แล้วก็การได้วารานน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้เป็นอย่างดีเลยเนื่องจากดาวเตะรายนี้นะครับเคยได้แชมป์รายการใหญ่ๆมาเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมระดับสโมสรรวมถึงเกมระดับชาติด้วยกันนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะวาราน ทั้งนี้วารานเคยนำทัพราชันชุดขาวครองบัลลังก์เจ้าสโมสรยุโรปจากการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วทั้งหมด4ครั้งนั่นก็คือปี 2014 2016 2017 และ 2018 ครับ ส่วนในเกมระดับชาติเป็นตัวหลักในแนวรับของทัพลูกหนังตราไก่ฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์โลกในปี 2018 มาแล้วถือว่ามีคุณสมบัติเพียบพร้อมสำหรับการเข้ามาเป็นคู่ขาคนใหม่ของกัปตันทีมแฮร์รี่แม็กไกวร์เพื่อช่วยยืนคุมแดนหลังนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งมักจะเสียประตูแบบง่ายๆอยู่เป็นประจำนะครับโดยเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโดนสอยตาข่ายไปมากถึง68 ลูกจากการลงสนามทั้งสิ้น61 เกมในทุกรายการนะครับโอ้โหเสียทุกเกมนะครับ สำหรับข่าวต่อมาครับโซชายันบูโน่คือผู้ยกระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ขยับเข้าใกล้คำว่าแชมป์มากยิ่งขึ้นโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ออกโรงชมบูโน่เฟร์นันเดสกองกลางรุกอัจฉริยะว่าเป็นผู้เข้ามายกระดับคุณภาพของทีมจนขยับเข้าใกล้ ถ้วยแชมป์มากยิ่งขึ้นกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจคือแมนยูมีพัฒนาการสูงแต่เนื่องจากในทุกปีโดยเฉพาะฤดูกาลก่อนเป็นอะไรที่สวยงามมากสำหรับทุกคนแม้ว่าไม่มีถ้วยแชมป์ติดไม้ติดมือก็ตามโซชาได้กล่าวผ่านทางเว็บไซต์สโมสร โดยเขาพูดว่าการที่เราได้ทำอันดับต้นๆบนตารางสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกฤดูกาลเป็นข้อพิสูจน์ชัดเจนว่าทีมของเรามีความแข็งแกร่งในทุกๆด้านทั้งเรื่องฟอร์มการเล่นสภาพจิตใจไปจนถึงคุณลักษณะของนักเตะโดยเฉพาะหลังจากที่บรูโน่ เฟร์นันเดสเนี่ยย้ายเข้ามาอะไรๆก็เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นเขาเป็นผู้เติมเต็มจิตวิญญาณแห่งผู้ชนะ สู่เพื่อนรอบข้าง การเป็นทีมอันดับสูงขึ้นไปต่อเนื่อง คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด เมื่อมีคนหนึ่งเก่งอย่างบรูโน่เข้ามาเป็นเสาหลัก ตัวผมรวมถึงนักเตะคนอื่นๆ ก็ต้องพยายามทำงานอย่างหนัก เพื่อยกระดับคุณภาพให้สูงขึ้นจนในระดับใกล้เคียงกัน และเกมนัดแรกของฤดูกาลใหม่จะเป็นการออกสตาร์ทที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเราอย่างแน่นอนครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ